Good Morning สวัสดีในตอนเช้าวันอังคารนะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อแบงก์เก่า เหรียญเก่า คุณผู้ชมครับ ธนบัตรที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขนาดนี้นะครับ คือธนบัตรใบละ ห้า บาทนะครับ หรือว่าแบงค์ห้าบาทนะครับ รุ่นเก่านะครับ เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แบบนี้นะครับ ตรงมุมขวาบนนะครับ จะมีตัวเลข ห้า บาทนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขไทยกำกับเอาไว้แบบนี้นะครับ ที่มุมขวาล่างนะครับ จะเป็นตัวเลข ห้า บาทเช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ ที่มุมซ้ายบนนะครับ จะมีสัญลักษณ์ตราครุฑนะครับ อยู่ที่มุมซ้ายบนแบบนี้นะครับ ตรงกลางจะเขียนว่ารัฐบาลไทย และเขียนกำกับ ห้า บาท ซึ่งเป็นภาษาไทยนะครับ และมีลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังณสมัยนั้นนะครับ ถัดลงมานะครับจะมีลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในสมัยนั้นนะครับ สวยงามนะครับสำหรับแบงค์ห้าบาทรุ่นนี้นะครับ รูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นมหาราชวังวิหารนะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ที่มุมขวาบนนะครับ จะมีตัวเลขห้าบาทนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขไทยนะครับ และมุมซ้ายบนนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขไทยเช่นกันนะครับ ที่มุมซ้ายล่างนะครับ ก็จะมีตัวเลขห้าบาทเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ อยู่ในวงกลมตรงนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ สีฟ้านะครับ สวยงามจริงๆครับ แบงค์ห้าบาทรุ่นนี้นะครับสำหรับธนบัตรใบละห้าบาทรุ่นนี้นะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อในราคาใบละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จะเป็นตัวเลขหมวดอักษรใดก็ได้นะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์ขาดนะครับ แบงค์ชำรุดนะฮะ แบงค์ยับนะครับ แบงค์เปื้อนนะครับ ผมรับหมดนะครับ ทุกสภาพนะครับ แต่ราคาก็จะลดหลั่นกันลงไปนะครับ หรือจะมาในสภาพแบบนี้ที่ผมถืออยู่ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ สภาพถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แบบนี้นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ แต่อาจจะมีในส่วนของคราบฝุ่นที่เปื้อนอยู่บ้างนะครับ คุณผู้ชมครับ ใครมีแบบนี้ทั้งหมดกี่ใบนะครับ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้ บอกตอนนี้เลยครับ ต่อไปนะครับ เป็นธนบัตรใบละห้าสิบสตางค์นะครับ แบบนี้นะครับ สีเขียวสวยงามนะครับ ถือว่าเป็นแบงค์ห้าสิบสตางค์อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ มี ลักษณะที่ค่อนข้างจะสวยงามและเก่าน่าสะสมนะครับแบบนี้นะครับ ที่มุมขวาบนนะครับจะมีตัวเลขห้าสิบสตางค์นะครับกำกับเอาไว้นะครับเป็นตัวเลขไทยแบบนี้นะครับ ที่มุมซ้ายล่างนะครับก็จะมีตัวเลขห้าสิบสตางค์นะครับหรือห้าสิบ เอส ที นะครับ จุดนะฮะนี่นะครับ แบบนี้นะครับกำกับเอาไว้นะครับเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ ตรงกลางนะครับจะเขียนคำว่ารัฐบาลไทยนะครับห้าสิบสตางค์เป็นภาษาไทยนะครับเขียนกำกับเอาไว้นะครับ และ ตรงกลางด้านล่างเลื่อนลงมานะครับจะมีลายเซ็นนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังณสมัยนั้นนะครับนี่ครับสวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับธนบัตรใบละห้าสิบสตางค์รุ่นนี้นะครับ รูปในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองครับสวยงามนะครับ พลิกกลับมาด้านหลังนะครับจะเป็นรูปวัดพระแก้วนะครับนี่นะครับ ท้องสนามหลวงนะครับตรงนี้นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ มีตัวเลขห้าสิบ สตางค์นะครับห้าสิบ เอส ที นะครับกำกับเอาไว้ที่มุมซ้ายบนนะครับ เป็นตัวเลขไทยนะครับและที่มุมขวาบนนะครับจะมีตัวเลข ห้าสิบสตางค์นะครับนี่นะครับเป็นตัวเลขอาราบิกนะฮะ กำกับเอาไว้แบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับแบงค์ห้าสิบสตางค์รุ่นนี้นะครับ สำหรับแบงค์ห้าสิบสตางค์รุ่นนี้นะครับผมบิลสมิธนะครับรับซื้อในราคาใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับแบบนี้นะครับ จะเป็น แบงค์ขาดแบงค์ชำรุดก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแบงค์ที่มีลักษณะที่มีรอยยับแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าผ่านการใช้งาน ก็ได้นะครับ แต่ราคาก็จะลดหลั่นกันลงไปนะครับ ผมรับหมดทุกสภาพนะครับแต่ขออย่างเดียวครับขอให้เป็น แบงค์แท้เหรียญแท้ก็พอแล้วนะครับ ไม่จำกัดหมวดอักษรนะครับหรือว่าพยัญชนะ นะครับผม คุณผู้ชมครับใครมีธนบัตรรุ่นนี้ทั้งหมดกี่ใบนะครับ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้บอกตอนนี้เลยครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญห้าบาทนะครับ รุ่นในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมบิลสมิธก็ยังคงรับซื้ออยู่ เรื่อยๆนะครับตอนนี้ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับด้านซ้ายนะครับจะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ที่มุมขวานะครับจะเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับซึ่งมีตัวเลขไทยเขียนกำกับเอาไว้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ พลิกกลับมาด้านหลังนะครับจะเป็น รูปวัดเบญจมบพิตรนะครับ ซึ่งผมบิลสมิธก็เชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกท่านก็ รู้จักกันอยู่แล้วนะครับสำหรับวัดเบญจมบพิตรนะครับ ที่มุมซ้ายบนนะครับจะเขียนคำว่าประเทศไทยนะครับ และมีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นตัวเลขไทยเขียนกำกับเอาไว้นะครับ ด้านล่างของเหรียญนะครับ จะมีตัวเลขไทยนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ เป็นตัวเลขห้าบาท และที่มุมขวามือก็จะเป็นเลขห้าอาราบิกห้าบาทกำกับเอาไว้นะครับ ตรงกลาง อย่างที่บอกนะครับ เป็นรูปวัดเบญจมบพิตรนะครับ อย่างที่ผมได้เอ่ยออกไปนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อในราคาเหรียญละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เน้นย้ำนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ใครมีเหรียญรุ่นนี้ทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ กี่อันนะครับ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้ บอกตอนนี้เลยครับ อันดับต่อไปนะครับ เป็น ธนบัตรใบละยี่สิบบาทนะครับ รุ่นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แต่ว่าด้านหลังจะเป็น รูป พ่อขุนรามคำแหงนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ที่มุมขวาบนก็จะมีตัวเลขยี่สิบบาทนะครับ เป็นตัวเลขไทยนะครับ และคำว่ายี่สิบบาท ถัดจากตัวเลขยี่สิบบาทเลื่อนลงมานะครับ จะมี คำว่ายี่สิบบาทเขียนกำกับเอาไว้นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตราครุฑนะครับ แล้วก็มีคำว่ารัฐบาลไทยนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขยี่สิบบาทเป็น เป็นตัวเลขไทยนะครับกำกับเอาไว้นะครับ ล่างลงมาก็จะมีลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ และลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยครับ ด้านหลังนะครับ อย่างที่ผมได้เอ่ยไปนะครับ จะมีรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ และระบุปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง นะครับ ถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ห้าสิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ และที่มุมซ้ายล่างนะครับ ก็จะมีตัวเลขไทยนะครับ เป็นตัวเลขยี่สิบบาท ค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับกำกับเอาไว้นะครับ ขวาบนก็จะเป็นตัวเลขยี่สิบบาท เป็นตัวเลขอาราบิกกำกับเอาไว้นะครับ ซ้ายบนก็จะเป็นตราครุฑนะครับ สัญลักษณ์ตราครุฑนะครับ นี่ครับสวยงามครับสำหรับธนบัตรรุ่นนี้นะครับ และที่มุมซ้ายนะครับ ถัดลงมาจากสัญลักษณ์ตราครุฑนะครับ ก็จะมีรูปศิลาจารึกลายสือไทยของเรานั่นเองนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ และสำหรับธนบัตรใบละยี่สิบบาทรุ่นนี้นะครับ ผมบิลสมิธ รับซื้อในราคาใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ จะเป็นสภาพไหนสภาพใดก็ได้นะครับ เช่นเคยนะครับ จะเป็นสภาพผ่านการใช้งานมาแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือว่ามีรอยฉีกขาดนะครับ รอยยับ อย่างไรก็ตามนะครับ ผมบิลสมิธก็ยังรับซื้ออยู่ เรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ใครมีธนบัตรแบบนี้รุ่นนี้ทั้งหมดกี่ใบนะครับ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้บอกตอนนี้เลยครับ และสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่อยากให้ผมเดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับ สามารถเขียนชื่อจังหวัดนะครับ ใส่ไว้ใต้คลิปได้เลยณขนาดนี้เลยก็ดีนะครับ หรือบางคนบางท่านนะครับ อาจจะขับรถไม่เป็นนะครับ หรือว่า ไม่สะดวกเดินทางมา หรือว่า ขับรถ ไม่เป็นนะครับ ไม่มีรถส่วนตัว ผมบิวสมิธมีบริการ ขับรถไปรับซื้อถึงที่หน้าบ้านคุณผู้ชมนะครับ ก็สามารถเขียนชื่อจังหวัด ระบุไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ผมบิวสมิธ สวัสดีครับ